สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็ก เพราะเด็กคือคนสำคัญ พวกเราในฐานะผู้ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครอง จึงต้องมาคุยเรื่องของลูกของเรากันค่ะ วันนี้แม่ฟ่อนยาดาวัฒนศิลป์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะมาคุยกันในหัวข้อบทบาทของพ่อแม่สร้างตัวตนลูกได้อย่างไร หัวข้อนี้นะคะ พวกเราเคยคุยกันแล้วบนเวทีเสวนา Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็กที่จัดขึ้นทุกวันเสาร์ที่สองของทุกๆเดือนค่ะ วันนี้แม่ฟ่อนจะมาชวนย้ำซ้ำทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ พวกเราจะมาเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ช่วยสร้างตัวตนให้ลูกของเราให้ดีไปด้วยกันค่ะ และแน่นอนว่าบนเวทีเสวนาก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาพูดคุยกับพวกเราค่ะ ท่านแรกนะคะ หมอวิน ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวุฒิเชยประเสริฐ กุมารแพทย์เจ้าของเพจเลี้ยงลูกตามใจหมอค่ะ ท่านที่สอง หมอหน่อย แพทย์หญิงทานตะวันจอมขวัญใจ แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน เจ้าของเพจหมอหน่อย ด็อกเตอร์หน่อย The Family ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แม่ฟ่อนขอเชิญทุกๆท่านเข้าสู่เวที Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็กในหัวข้อบทบาทของพ่อแม่สร้างตัวตนลูกได้อย่างไรค่ะ
อย่างที่บอกหัวข้อในวันนี้เราจะคุยกันถึงคุณพ่อคุณแม่ตรงๆว่าตัวเราเนี่ยจะช่วยให้ลูกของเรามีบทบาทหรือสร้างสร้างตัวตนของลูกได้อย่างไร เราต้องทำหน้าที่ยังไงบ้าง เราเริ่มกันเลยดีไหมคะ คำถามแรกเนี่ยคือเราอ่ะกำลังเลี้ยงดูคนหนึ่งคนขึ้นมา เราอยากให้ลูกเราเป็นคนดี อยากให้ลูกเรามีความสุข อยากให้ลูกเราประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแนวทางในการสร้างตัวตนให้ลูกของเรามีความสุขเนี่ยทำยังไงได้บ้างคะ
สวัสดีค่ะทุกคนก็แนะนำตัวนะคะหมอหน่อยแพทย์หญิงทานตะวันจอมขวัญใจเจ้าของเพจดรหน่อย The Family นะคะในการสร้างตัวตนของลูกในมุมมองของหมอเนี่ยมันเหมือนกับการสร้างเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเหมือนกับเขาไม่ได้มีไอเดียเลยว่าเขาเป็นใครดังนั้นคนที่จะมีบทบาทมากที่สุดในการช่วย shape ตัวตนของลูกอะค่ะคือพ่อกับแม่คนที่เขาใกล้ชิดแล้วก็รักมากที่สุดในชีวิตเนาะทีนี้หมอจะมีเหมือนกับ concept อยู่สามข้อด้วยกันที่ที่ plan ว่าจะสร้างตัวตนให้กับลูกนะคะข้อแรกนะคะก็คือว่าต้องมีกฎคือเหมือนกับต้องมีกฎเหมือนอาจจะแบบเอ๊ะทำไมต้องมีกฎให้กับลูกแต่ว่าบางคนอาจจะแบบเอ้ยกลัวลูกไม่รักแบบอยากเป็นเพื่อนนะคะแต่ในความคิดของหมอนะคะเด็กทุกคนเหมือนเกิดมาเขาจะต้องมี guideline ให้เขาค่ะเช่นตอนนี้คือเวลาเข้านอนตอนนี้คือเวลากินตอนนี้ต้องไปเก็บผ้าคือต้องแบบมีมี guideline มี rule ให้เขาเป็นแบบเหมือน guideline ในชีวิตให้เขาถ้าเขาเกิดมาแบบไม่มี guideline เลยเนี่ยเขาจะไม่มีตัวตนเลยนะคะเหมือนกับไม่รู้เลยว่าเช้าฉันต้องทำอะไร ฉันต้องกินข้าวเวลาไหนฉันต้องเก็บผ้าไหมฉันต้องทำอะไรบ้างอันนี้คือเป็นสิ่งที่ หมอเองเนี่ยค่ะจะต้องแบบฝึกลูกตั้งแต่เด็กเลยว่าตอนนี้คือเวลาเข้านอนนะคะตอนนี้คือเวลาทานข้าวตอนนี้ต้องไปอาบน้ำแล้วอันนี้จะเป็นบทบาทแรกเลยที่เราสามารถสร้างตัวตนให้กับลูกให้เขาเข้าใจว่าเขามีชีวิตเพื่ออะไรอันนี้คือเป็นอันแรกเลยนะคะสำหรับหมอ อันที่สองนะคะก็คือว่าให้เขาฝึกตัดสินใจ เขาสามารถตัดสินใจได้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะบางทีเราจะคิดว่าเขาต้องโตเข้าโรงเรียนก่อนถึงจะตัดสินใจได้แต่ไม่เลยค่ะตั้งแต่เขาเริ่มสื่อสารได้เราสามารถถามเขาได้เลยเช่นวันนี้หนูอยากกินอะไรไข่เจียวไข่ดาววันนี้อยากกินข้าวอะไรสามารถให้เขาร่วมตัดสินใจได้เลยค่ะการที่เขามีรูมีกฎตั้งแต่แรกอะค่ะเขาจะสามารถมีแนวทางแล้วว่าอ๋อการเลือกแบบนี้ควรเลือกแบบไหนเช่นสมมติว่าเรามีกฎแล้วว่าอ่าตอนนี้คือเวลาทานข้าวไม่ควรดูทีวีเขาก็เราก็อาจจะแบบเขาสามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าถ้าเขาขอดูทีวีมันจะผิดอ่ามันจะเป็นการตัดสินใจให้เขาเรียนรู้แต่ให้เขาทดลองได้นะอาจจะตัดสินใจผิดตัดสินใจถูกมันเป็นการ shaping personality ของเขาเองค่ะอันนี้คือสิ่งที่ควรทำอันที่สามที่เป็นกฎของหมอเลยนะคะก็คือเป็นแนวทางของหมอแล้วกันก็คือต้อง positive ก็คือเชิงบวกเลี้ยงลูกเชิงบวกค่ะก็คือเราต้องพูดดีกับลูกคือเหมือนกับ reinforce ในสิ่งที่ดีๆเหมือนให้พลังงานดีๆเพราะว่าเด็กคนนึงนะคะเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองได้เขาจะต้องมี self esteem ที่ดีคือ self confidence มาจาก self esteem ก็คือความมั่นใจมาจาก self esteem ค่ะคิดว่าถ้าเราค่อยๆทำไปเนี่ยค่ะมันก็อาจจะส่งผลให้ลูกสามารถรู้ตัวตนได้ว่าเขาเป็นใครมีคนที่เขา สามารถที่จะเหมือนกับเชื่อมั่นในตัวเองมีมีความมั่นใจคือสามอย่างที่จะทำให้ลูกเป็นตัวตนของตัวเองได้ดีที่สุดก็คือว่ามี happy ใช่ไหมคะมีความสุข healthy สุขภาพดีเนาะคือแบบแข็งแรงสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้แล้วที่สำคัญก็คือ confidence ก็คือต้องมั่นใจในตัวเองว่าเขาทำสิ่งต่างๆได้ดีค่ะอันนี้ก็จะเป็นสามอย่างหลักๆที่ในความคิดของของหมอนะคะ
ครับผมก็เห็นภาพเห็นภาพด้วยวิธีการเลี้ยงที่คุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้ได้ดีเนาะทีนี้เวลาเรามองเรามองเด็กคนหนึ่งอะ มองลูกเราอะปกติเวลาเราอยากเลี้ยงเขาเนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่ต้องคาดหวังอยู่แล้วถูกป่ะประเด็นคือเราจะสามารถแสดงออกถึงความคาดหวังได้อย่างไรให้เหมาะสมกับเด็กแต่ละคนใช่ไหมครับนะส่วนใหญ่ที่เวลาถามว่าเลี้ยงลูกอยากได้อะไรนะหลายๆคนก็จะตอบมา สามสี่ คำคำตอบก็คือหนึ่งอยากให้เขาดีเนาะ เลี้ยงแล้วเป็นคนดีสองเลี้ยงลูกแล้วเป็นคนเก่ง สามเลี้ยงลูกแล้วประสบความสำเร็จใช่ไหมฮะสามอย่างนี้เป็นสามอย่างที่คุณแม่คุณพ่อตอบตลอด คำถามคือ ดีคืออะไรอ่ะเอาดีแค่ไหนอ่ะ เก่งนี่ เอาแค่ไหนอ่ะสอบได้ที่หนึ่งเก่งไหมประสบความสำเร็จ คืออะไรอ่ะคำว่าประสบความสำเร็จหยิบจับได้ไหมเนี่ยนึกออกใช่ไหมครับใครเป็นคนเซตน่ะ ไอ้ดีเก่งประสบความสำเร็จอ่ะ พ่อแม่ ถูกไหม และด้วยความรู้ตัวไม่รู้ตัวอย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะโยนสิ่งที่เราคาดหวังไว้แล้วเนี่ย ไว้บนไหล่ลูก หนูต้องดีนะ เด็กคนหนึ่งเนี่ยเวลาเขาเกิดมาเนี่ยไม่รู้อีโนอีเน่ถูกไหมก็คือยังไม่รู้จากนั้นเขาก็จะเริ่มเรียนรู้นะครับสิ่งที่เรียกว่าตัวตนของเขาเมื่อไหร่ก็ตามเราพูดถึงตัวตนเราต้องนึกถึงภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่เรียกว่า self หรือความเป็นตัวตนถามว่าตัวตนของเด็กคนหนึ่งเนี่ยเริ่มเมื่อไหร่ หมอก็จะบอกง่ายๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกเราว่าอันนี้ของเขา ขวบครึ่งโดยประมาณ อันนี้ของเล่นหนูของหนู ทีนี้บทบาทของคุณแม่ในการสร้างตัวตนที่ดี คำว่าตัวตนที่ดีคืออะไร หมอจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเก่งดีประสบความสำเร็จเนี่ยถ้ามองในแนวโน้มที่ เขาเป็นเขาจริงๆและเอาจริงๆนะ เราอยากได้ลูกเป็นแบบไหนนะครับและควรจะเป็นแบบนั้นด้วยนะเพื่อทำให้ตัวตนของเขาเนี่ยสร้างแบบไม่ถูกกดดันจนเกินไปเด็กเริ่มสร้างตัวตนเนี่ยถามว่าตัวตนของเขาเนี่ยนะฮะจะเริ่มถูกสร้างนะผ่านว่าดีไม่ดีเนี่ยเราจะไปพูดถึงอีกคำหนึ่งเมื่อกี้คุณหมอหน่อยพูดไปแล้วนั่นก็คือ self esteem self esteem เนี่ยในแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง ผ่านพ่อแม่เป็นคนแรก นึกออกไหมเพราะฉะนั้นการเห็นคุณค่าในตัวเองสะท้อนผ่านสายตาผ่านความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง คนแรกคือพ่อแม่และคนในครอบครัว คนที่สองคือเพื่อนครูและโรงเรียน คนที่สามคือคู่รัก คนที่สี่คือใครก็ไม่รู้ในสังคม และมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆสังเกตไหมกว้างขึ้นเรื่อยๆถ้าฐานพัง นึกออกใช่ไหมฐานพังอยู่ในบ้าน ทำอะไรก็โดนด่าอย่างที่บอก ทำอะไรก็ถูกติไปหมดไอ้นี่ก็ไม่ดีไอ้นั่นก็ไม่เหมาะสมเนาะนะแล้วก็เป็นเด็กดื้อจังเป็นเด็กไม่เก่งจังตัวตนเริ่มสั่นคลอน
เริ่มไปเพื่อนแล้ว
และใครเซตมาตรฐานนี้ ดีไม่ดีน่ารักไม่น่ารักดื้อไม่ดื้อ คนแรกที่เซตมาตรฐานคือพ่อแม่นะ และเวลาเด็กอ่ะเขาจะรักตัวเองได้แล้วรู้สึกว่าตัวเองเขามีคุณค่าพออ่ะเขาจะทำอะไรรู้ไหมเวลาโตมากขึ้นเขาจะเริ่มเปรียบเทียบกับสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือมาตรฐานที่คุณพ่อคุณแม่เซตไว้ดังนั้นหน้าที่ของเราคือสร้างความภาคภูมิใจตัวเองที่พอดีพอดี และเป็นความภาคภูมิใจตัวเองที่เป็นจริง แบบของเขาอย่างที่บอกไงจงเป็นตัวของตัวเองแบบพอดีพอดีมีความสุขได้ด้วยตัวเองมีความสามารถอะไรบางอย่างที่ลงมือทำแล้วรู้สึกดีจังที่ได้ลงมือทำใช่ไหมครับทั้งหมดเริ่มจากคุณพ่อคุณแม่เลยครับ
งั้นเราไปคำถามที่สองกันต่อเลยค่ะ คำถามที่สองของเราเนี่ยมันจะเป็นประเด็นของเด็กแต่ละช่วงวัยเขาจะมีพัฒนาการที่ไม่เหมือนกันอ่าในเด็กเล็กในเด็กกลางๆในเด็กเริ่มจะวัยรุ่นเราจะคาดหวังหรือสร้างตัวตนเขาอย่างไรดีอ่าเริ่มจากเด็กเล็กก่อนเลยค่ะ
ครับก็ถ้าไล่ไปตามเด็กเล็กนะครับนะเอาเด็กเล็กก่อนแล้วกันเนาะเล็บจิ๋วจิ๋วจิ๋วเลยอ่ะจะสังเกตใครใครมีลูกจิ๋วจิ๋วที่บ้านน่ะก็จะกากัน เข้าใจว่าตัวเองมีความสามารถสุดๆเหลือล้นทำได้ทุกอย่างนึกออกใช่ไหมฮะทำได้ทุกอย่างฉันเก่งสุดแล้วในบ้านนี้วิ่งได้เร็วที่สุดปีนได้ไวที่สุดนึกออกนะพอเริ่มโตมากขึ้นนะ เขาก็จะเริ่มพัฒนาทักษะในแบบของเขาเมื่อเข้าสู่วัยเรียนนะครับ ห้าถึงหก ขวบจะเริ่มเห็นแล้วว่าลูกเนี่ยมีความสามารถอะไรที่ดีแต่เขาจะริจิตมากเขาจะเอาตัวตัวตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วเขาก็จะเซตมาตรฐานในแบบของเขาอย่างชัดเจนแล้วจริงๆมาตรฐานนี้ก็มาจากพ่อแม่ส่วนหนึ่งใช่ไหมครับนะเขาก็จะบอกว่า อันเนี้ยต้องทำแบบนี้เท่านั้นไปอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับเป็นพวกอนุบาลปลายประถมต้นเนี่ยนะครับเริ่มทำทำแบบค่อนข้างทุกอย่างจะแค่มีกฎเป๊ะไปหมดทำอย่างต้องทำอย่างนี้เท่านั้นใช่ไหมฮะพอเริ่มโตมากขึ้น หกถึงแปด ขวบเริ่มไปเจอเพื่อนนะครับนะอ่าห้า ห้าถึงหกเนี่ยส่วนใหญ่ก็ตัวเองเป็นศูนย์กลางไว้ก่อนใช่ไหมครับเริ่มเล่นกับเพื่อนได้แต่มักจะเล่นคนเดียวซะเยอะนะครับในช่วงนี้ หกถึงแปด เล่นกับเพื่อนมากขึ้นและเล่นแบบมีเงื่อนไขมากขึ้นเริ่มรู้และเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแล้วนะว่าคนนี้เก่งจังแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวเองไม่เก่งด้านไหนและหลายคนเนี่ย หกถึงแปด จะเป็นวัยที่อยากทำให้เสร็จน่ะแต่รอคอยไม่ได้อยากจะเสร็จเลย นึกออกใช่ไหม จะทำแล้วแต่รอคอยไม่ได้พยายามไม่ถึงที่สุดอดทนไม่เพียงพอหลายคนจะหงุดหงิดตัวเองหนักอันนี้เป็นอันหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องลงไปคลุกวงในและพยายามพุชให้เขาค่อยๆทำ เนาะเบรกก็โกทีละน้อยทีละน้อยให้ทำเสร็จทีละนิดทีละนิดเพราะเด็กในวัย หกถึงแปด มองภาพใหญ่อยากจะสำเร็จแล้วแต่ไม่รู้วิธีไป จึงอดทนไม่ไหวควบคุมตัวเองไม่อยู่และหงุดหงิดง่ายขึ้นนะครับหลังจากนั้นพอ เก้าถึงสิบสอง เนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น เมื่อเข้าสู่วัยรุ่นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเริ่มแยกตัวเองออกจากคุณพ่อคุณแม่และเริ่มทำตามเพื่อนดุปุ๊บโอ้โหอัพเซตเสียใจนึกออกใช่ไหมนั่นคือวัยรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจตามวัยแบบนี้ก่อนและยอมรับเขาตามวัยแหละทำเต็มที่ไปก่อนแต่ต้องมีกรอบให้เขานิดหน่อยในการช่วยเหลือตัวเองมากขึ้นเด็กเล็กต้องช่วยเหลือตัวเองได้นะครับอย่างน้อยเสื้อผ้าตัวเองนึกออกใช่ไหมจานชามตัวเองใช่ไหมครับนะอาบน้ำให้ความร่วมมือในการแปรงฟันและพอเริ่มผ่านมาจากเด็กเล็กเริ่มขยายความช่วยเหลือออกไปมีงานบ้านให้เขาทำง่ายๆบ้างถัดออกไปพอเริ่มเข้าสู่กลุ่มเพื่อนสิ่งที่ต้องทำคือเริ่มให้สอนให้เขาเห็นอกเห็นใจคนอื่นนึกออกใช่ไหมเมื่อกลุ่มคนที่จะเห็นใจเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้ตัวเขาต้องรู้สึกปลอดภัยและคนอื่นเห็นอกเห็นใจเขาก่อนนึกออกใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าเราพ่อแม่รู้สะท้อนความรู้สึกได้ดีตั้งแต่ช่วงก่อนหน้าจะ หกถึงแปด ขวบเขาจะเริ่มรู้และเวลาเข้ากลุ่มเพื่อนเขาจะเริ่มสังเกตว่าสิ่งที่เขาทำนั้นกระทบคนอื่นอย่างไรทำให้คนอื่นรู้สึกอย่างไรและตอนนี้คนอื่นรู้สึกอย่างไรหน้าที่ของเราคือเป็นบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัย อย่าไปยุ่งกับพื้นที่ของเขาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลุกล้ำเข้าไปเนี่ยเราอาจจะเสียความไว้เนื้อเชื่อใจของเขาเพราะเขาพร้อมแล้วที่จะเอาตัวไปติดกับเพื่อนเขาและไอดอลของเขาที่อยู่นอกบ้านดังนั้นทำบ้านให้รู้สึกปลอดภัยน่ากลับมีอาหารอร่อยๆให้กินทุกเย็นนะครับแต่พื้นที่ปลอดภัยต้องดูดีๆนะถ้ามันไม่ปลอดภัยต้องยึดคืนนะเมื่อไหร่ก็ตามเห็นสัญญาณอันตรายปลีกแยกจากตัวเพื่อนไม่มีเริ่มมีมีเครื่องกระสุนในบ้านเนี่ย <laughs> ยึดพื้นที่ปลอดภัยคืนจำกัดค่าขนมทันทีเพราะนั่นคือท่อน้ำเลี้ยงเดียวที่เราตัดได้นึกออกใช่ไหมแล้วเขาจะค่อยๆถอยตัวเองออกจากพื้นที่อันตรายที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขาแต่หมอเชื่อนะครับว่า ถ้าบ้านปลอดภัยพอพื้นที่จะไม่อันตราย ถ้ามาตรฐานในบ้านแล้วก็การสอดส่องดูแลก่อนหน้านั้นดีพอและเปิดโอกาสให้เขาสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อย่างมีความสุขที่สุดเขาจะไม่ไปหาของพวกนี้มาเพื่อระบายอารมณ์ความรู้สึกของเขานะครับย้ำนะแต่ต้องมอนิเตอร์แบบ สมเหตุสมผลและทำให้เขายังรู้สึกปลอดภัยและยังเป็นตัวของตัวเองได้นะครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณหมอวินแตะไปในคำถามถัดไปเป็นการตัวอย่างการ เลี้ยงลูกแบบเน้นกระบวนการไม่เน้นความสำเร็จ ไปแล้ว ซึ่งก็เป็นคำถาม ที่สามของเราว่าอ่ะเรามาช่วยกันยกตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพกันดีกว่าว่าการเลี้ยงลูกแบบเน้นกระบวนการไม่เน้นว่าโอ้สอบติดแล้วโอ้ทำเสร็จแล้วแต่มาเน้นที่ ระหว่างทางที่มันมีคุณค่ามากๆเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรได้บ้างเราจะได้หยิบไปใช้กันง่ายขึ้นเรื่องนี้มันจะไปแตะกับ growth mindset ที่เราจะไม่วัดลูกที่ผลสัมฤทธิ์ เราจะวัดลูกที่ขั้นตอนกระบวนการที่เขาทำเน้นกระบวนการไม่เน้นความสำเร็จที่เราเอาไปขยี้หรือเลี้ยงลูกเราได้มีอะไรได้อีกบ้างคะเชิญคุณหมอหน่อยค่ะ
อันดับแรกค่ะ เราลดการช่วยเหลือลูกบ้าง ไม่ได้ทำให้ทุกอย่าง บางทีแบบว่าให้เขาได้รู้จักช่วยเหลือตัวเองบ้าง เช่น ให้รู้จักกินข้าวเอง เอาของไปทิ้งขยะเองแต่งตัวเอง อันนี้ค่ะจะเป็นเหมือนกับเริ่มสร้าง self-esteem ให้เขารู้สึกภูมิใจมั่นใจในตัวเองละอันดับสองให้เขาได้ตัดสินใจเนาะเหมือนกับที่พี่วินบอกไป พอตัดสินใจเนี่ย มันก็จะยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้เขาใช่ไหมคะพอเขาตัดสินใจมันอาจจะมีทั้งตัดสินใจถูกหรือผิดเหมือนกับเราต่อบล็อกอ่ะเขาตัดสินใจวางตรงเนี้ยมันอาจจะทำให้ล้มก็ได้ แต่ว่านั่นคือการตัดสินใจที่เขาได้ทดลองใช่ไหมคะอันนี้คือการตัดสินใจให้เขาได้ตัดสินใจ ไม่ว่าจะเล่นเรียนหรือว่าทำกิจกรรมใด ๆ ให้เขาลองตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเองค่ะเขาอาจจะสำเร็จจะล้มเหลวก็ได้ แต่ที่พี่วินบอกก็คือ พอเขาล้มเหลวเขาจะยังมีเราที่เป็นพ่อแม่ที่รักเขามากๆเนี่ย unconditional love ที่เราต้องแบบให้แบบรักแบบไม่มีเงื่อนไข เหมือนกับคอย support เหมือนที่พี่วินบอก พอเขาล้มเหลวพ่อแม่นั่งอยู่ตรงนี้ หนูต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ มาได้เสมอ อยากให้ช่วยทำอะไร อยากระบายอะไร มาได้เสมอ เพราะเรารักเขาแบบไม่มีเงื่อนไขอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเราเราจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้เขาว่าเราเราเป็นอย่างนั้นจริง ๆ ไม่ใช่แบบมาปุ๊บแบบรู้สึกเสียใจเศร้าผิดหวัง แล้วก็แบบโดน blame เหมือนกับที่พี่วินยกตัวอย่างว่า เอ๊ะนี่ไงบอกแล้วว่าอย่าวางตรงนี้มันสูงไปเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่เราต้องแบบเป็นที่ safe zone ให้เขาอะค่ะ พอในอนาคตพอเขาล้มเหลว หรือว่ามีอะไรที่แบบไม่สบายใจเขาจะกล้าที่จะกลับมาหาเรา แล้วเล่าให้เราฟังเนาะอันสุดท้ายก็คืออ่าเหมือนที่หน่อยยกตัวอย่างไปรู้สึกว่า internal focus ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองจากข้างใน อ่าเราต้องแบบเริ่มตั้งแต่เด็ก ๆ เลยค่ะแบบเหมือนเป็นคำพูดเขาเรียกว่าเลี้ยงลูกเชิงบวกนั่นแหละ ก็คือเหมือนกับว่าใช้คำพูดที่แบบไม่ใช่แบบหนูเก่งที่สุดเยี่ยมที่สุดหนู the best หนูอะไรอย่างเงี้ยแต่ให้เขารู้สึกว่าเขาแบบทำสำเร็จจริง เช่น หนูมีความพยายามมากเลยในการต่อบล็อกเนี่ยหนูต้องภูมิใจในตัวเองมากๆที่หนูต่อสำเร็จ พอต่อให้เราไม่มีไม่ไม่ไม่ไปนั่งบอกเขาอะต่อไปในอนาคตเขาทำสำเร็จเขาจะรู้สึกว้าวฉันทำได้ I did it เออแบบทำสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความภูมิใจต่อไปในอนาคตเรื่อยๆ พอเขาโตขึ้น สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เขาทำสำเร็จเขาจะรู้สึกภูมิใจลึกๆ โดยไม่ต้องมีเพื่อนมาบอกเขาก็ได้ อันนี้แหละจะเป็น self-esteem ที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้เขาแบบมั่นใจมากๆ เวลาเขาจะทำอะไรอ่าแต่ว่าถ้าเขาทำแล้วล้มเหลวเขาก็ยังมีเรานะ เออนั่นเนี้ยมันก็จะทำให้โอกาสข้างหน้าเขาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในอนาคตที่ดีขึ้น ใช่ค่ะ
ผ่านมาแล้วครึ่งทางของรายการ Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็กในหัวข้อ บทบาทของพ่อแม่สร้างตัวตนลูกได้อย่างไรค่ะ มีอยู่ สาม ประเด็นเลยค่ะ ที่แม่ฟ่อนจะนำไปปรับใช้ในการเลี้ยงลูกของแม่ฟ่อนนะคะ ประเด็นแรกก็คือการเลี้ยงลูกโดยการตั้งกฎเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน หรือการจัดตารางชีวิตนั่นเอง เป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกๆครอบครัวทำได้ค่ะ อย่างเช่นการเข้านอน ตื่นเช้าให้เป็นเวลา เจ็ดโมงเช้าตื่นเช้าเลย เข้านอน สองทุ่ม หรือการกินข้าวในแต่ละมื้อให้ตรงเวลานี่ก็เป็นตารางชีวิตง่ายๆ หรือเป็นกฎง่ายๆที่เราทำได้ค่ะ ข้อสองนะคะ คือการเลี้ยงลูกแบบฝึกให้ลูกได้มีการตัดสินใจ ตัดสินใจเรื่องของตัวเขาเอง อาจจะตัดสินใจว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไร ตัดสินใจว่าวันนี้จะกินอะไรเป็นอาหาร เป็นต้นค่ะ และอย่างสุดท้ายที่เหมือนจะง่าย แต่ก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่ นั่นก็คือการที่เราคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเลี้ยงลูกเชิงบวกค่ะ ใช้เหตุผลมาก่อนอารมณ์ พูดคุยด้วยความเข้าใจ อยู่ฝั่งเดียวกับลูกของเรา นี่ก็คือ สาม ประเด็นที่แม่ฟ่อนจะเอาไปใช้เลี้ยงลูกของแม่ฟ่อนแน่นอนค่ะ ทุกๆคนคะ เดี๋ยวพวกเราไปรับชมงานเสวนา Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็กกันต่อบนเวที มีข้อมูลดีๆอีกเยอะเลยค่ะ
คำถามถัดไปที่เราจะคุยกันประเด็นถัดไปคือเด็กคนนึงเนี่ย การที่เขาจะโตมาเขาก็จะต้องใช้ชีวิตกับคนมากมาย ออกจากพ่อแม่ไปเจอเพื่อน โตมาก็เพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนที่มหาลัย พอทำงานก็เพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกของเรา สิ่งที่เราจะต้องกรอบ สิ่งที่เราจะต้องปลูกฝัง สิ่งที่เราจะต้อง สร้างให้ลูกของเราเนี่ย สร้างตัวตนให้ลูกของเราในเรื่องของสังคม เราจะปลูกฝังยังไงดีคะ ในเรื่องของการอยู่ร่วมกับคนอื่น เราเริ่มยังไงดี ที่มันจะไม่ได้เป็นกรอบที่ ยากเกินไปหรือเกินวัย ให้กับลูกของเราค่ะ
เอาที่บ้านก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับให้เขาอยู่ได้และเริ่มรู้จักแบบความวางตัวที่เหมาะสมกับที่บ้านเป็นคนที่น่ารักแต่ละบ้านมาตรฐานก็ต่างกันนะครับแต่ให้รู้จักกาลเทศะนึกออกใช่ไหมฮะมีอะไรที่ยังไม่เหมาะสมเราสามารถตักเตือนได้นะเช่นทำตัวให้น่ารักอย่างเช่นโอ้ ไม่ใช้คำพูดแบบนี้ครับลูก คำพูดแบบนี้ไม่โอเคบอกเขาไปตามตรงเนาะจับเป็นคำพูดจับเป็นรายพฤติกรรมและบอกเขาได้ และจงเชื่อว่าลูกจะปรับได้นะครับแต่บางทีลูกก็จะกวนประสาทเรากลับด้วยการทำซ้ำอ่านึกออกใช่ไหมเราก็ต้องเซตมาตรฐานว่าอันนี้คือเล่นแล้วใช่ไหมลูกเนาะอันนี้เล่นนะป๊าป๊าแต่ถ้าทำจริงป๊าป๊าไม่โอเคนะเล่นได้นะเนาะเตือนแล้วนะรอบหน้าโดนดุนะอาจจะโดนดุนะและเมื่อเขาออกไปเขาจะต้องไปปรับตัวกับสิ่งที่เรียกว่าโรงเรียนใช่ไหมฮะเลือก principle ในการเรียนการสอนพอได้ทางเลือกสองภาษาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เราเลือกไม่ได้เลยคือเพื่อน เพื่อนลูก เพราะเราไม่รู้เลยว่าเพื่อนเพื่อนลูกเนี่ยโตมาในสังคมแบบไหนดังนั้นในบ้านก็จะเป็นที่ตั้งรับเหมือนเดิมเช่นตั้งรับจากใครหนึ่งลูกกลับมาบ้านอย่าลืมถามเรื่องทั่วไปนั่งกินข้าวเมาท์มอยวันนี้เป็นอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนบ้างมีอะไรอยากเล่าไหมใช่ไหมอันดับที่สองทางทางอ้อมที่สองคือจากครูว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะทะเลาะกันกับเพื่อนนะอ่าหรือเพื่อนคนนี้มาแกล้งนะหนูรู้สึกยังไงบ้างใช่ไหมครับก็ค่อยเรามีหน้าที่รับฟังนะแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันเป็นแบบคอนฟ lict แย่งของเล่นอ่ะแล้วหนูทำยังไงนั่งคุยกันนะครับถ้าเป็นพ่อพ่อคงจะทำแบบนี้อ่ะแนะนำไปเหมือนให้มองโลกในแง่ดีไว้ก่อนแต่ไม่ได้ดีเกินไปอันนี้ก็คือการสอนแบบตั้งรับนะครับสามจำกัดไม่ให้ลูกออกจากพื้นที่ที่เกินวัยโดยเฉพาะโซเชียลมีเดียนี่ย้ำเสมอเพราะนั่นคือโอ้ open sea เลยเป็นแบบทะเลเปิดกว้างเลยจะไปเจออะไรก็ได้เทาดำถามเสมอลูกพร้อมหรือยังที่จะเข้าไปเจอใช่ไหมเขากำหนดอายุพื้นฐานไว้อยู่แล้วว่าสิบสามปีจึงสามารถสมัครได้ดังนั้นก่อนหน้านั้นก็ไม่ควรให้เล่นในทุกกรณี
อันนี้ก็ตอบคำถามจากทาง Facebook Live นะคะ มีคำถามจากทางเวทีไหมคะ ใครอยากถามคำถามไหมคะ อ่าขอเชิญไมค์ด้านหน้าเวทีค่ะ
คือลูกชายเนี่ยตอนนี้หกขวบแล้วก็ไม่ค่อยมีความกล้าในการที่จะลองสิ่งใหม่ๆเลยอะค่ะก็อยากจะสอบถามอย่างอย่างเราอะอยากจะให้เขาได้ทำกิจกรรมในบางอย่างที่เราอยากจะให้ทำอะค่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดเราเอ่อเขาเรียกอะไรคะมีข้อต่อรองกันเช่นถ้าหนูยอมทำกิจกรรมนี้แม่จะให้อย่างนี้ในสิ่งที่เขาชอบอย่างเงี้ยมันมันจะเป็นการแบบ เขาเรียกอะไรคะสร้างการต่อรองไหมเพราะว่าในบางอย่างอะค่ะตอนนี้ก็เริ่มมีการต่อรองแต่ไม่ใช่เรื่องการที่เราอยากจะสนับสนุนกิจกรรมหรือว่าการไปเรียนพิเศษอะไรประมาณเนี้ยนะคะ
จริงๆเรื่องกิจกรรมเนี่ยเป็นหลายเป็นปัญหาของหลายบ้านเหมือนกันคิดว่าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ครับคุณแม่คือเราหวังดีแหละที่อยากให้ลูกมีเขาเรียกว่ามีโอกาสได้ทำอะไรหลายๆอย่าง หลักๆเนี่ยกลับไปย้อนกลับไปที่ลูกก่อนว่าลูกเนี่ยเขาชอบอะไร หรืออยากทำอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าแล้วเราค่อยต่อยอดจากสิ่งที่เขาทำหรือสนใจมากขึ้นประเด็นปัญหาของเด็กหลายคนในปัจจุบันนี้คือไม่รู้ว่าจะอยากทำอะไรดี เนาะเพราะว่าในอดีตนะไม่ค่อยได้ลงมือทำอะไรเท่าไหร่ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆลองดูก็ได้ครับบางคนเนี่ยเขาไม่ได้อยากไปเรียนเทควันโด แต่เขาอยากอยากจะลองไปทำแบบกิจกรรมต่อ robot อะไรบางอย่างเนาะจริงๆคุณแม่สามารถเดินไปเดินไปถามลองไปถามลูกหรือดูลูกว่าหนูอยากทำอะไรเปล่าปิดเทอมเนาะเออหรืออยากให้แม่พาไปไหนบ้างไหมหรือบางทีเนี่ยบางอย่างเราก็จะพอมองเห็นเช่นพาไปพิพิธภัณฑ์ เด็กบางคนเขาก็จะไปหยุดดูอยู่ที่วงจรไฟฟ้าเด็กบางคนอาจจะไปกระโดดโลดเต้นเห็นพี่เขาเต้นร้องเพลงอยู่อาจจะไปดูเรื่องเครื่องดนตรีบางอย่างมันมองได้ผ่านผ่านผ่านตัวตนของเขาและผ่านสิ่งที่เขาสนใจเด็กต้องมีความหมายในการลงมือทำอะไรบางอย่างเพราะถ้าลงมือทำแบบไม่มีความหมายเลยอ่ะมันก็จะทำให้เขาไม่ได้สนใจมากแล้วก็ต่อยอดอะไรไม่ได้เลยต้องเริ่มจากว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมีความหมายสำหรับตัวเขาเขาอยากจะทำอันเนี้ยเพราะว่าเขาสนใจกลไกแบบเนี้ยเขาอยากจะว่ายน้ำเพราะอยู่ๆเขาก็นึกบอกว่าเขาอยากเป็นนักบินขึ้นมาแล้วไปอ่านเจอว่านักบินต้องว่ายน้ำอ่ะอย่างเงี้ยไปต่อ
และนี่ก็คือรายการ Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็กในหัวข้อบทบาทของพ่อแม่ผู้ปกครองสร้างตัวตนลูกได้อย่างไรค่ะ แม่ฟ่อนหวังว่าข้อมูลต่างๆที่พูดบนเวทีในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกๆท่านในการปรับใช้ในการเลี้ยงลูกของทุกๆท่านค่ะเราพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถสร้างตัวตนให้กับลูกของเราได้นะคะเพราะว่าลูกของเราเรียนรู้ตลอดเวลา เราทำอะไรให้เขาเห็นเขากำลังเรียนรู้อยู่นะคะ เรามาเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ช่วยสร้างตัวตนที่ดีให้กับลูกของเราด้วยกันค่ะ วันนี้แม่ฟ่อนยาดาวัฒนศิลป์ต้องลาทุกๆท่านไปก่อนอย่าลืมติดตามชมรายการ Talk about Kids ชวนคุยเรื่องเด็กเพราะเด็กคือคนสำคัญค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เป็นพ่อแม่ที่มีความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยให้กับลูก ความรักที่ให้ลูกไม่ต้องชั่งตวงวัด รักแบบไร้เงื่อนไข